L5018 นะครับเป็นรุ่น DT เป็นรุ่นธรรมดาพี่น้องบ่แม่น SP นะครับยางหน้ากะพอใช้งานได้อยู่ นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้เปลี่ยนให้นะครับผมก็สามารถคุยกับเซลล์ได้นะครับแต่ยางหลังเดิมๆสวยๆไม่ต้องเปลี่ยนพี่น้องนะครับยางหลังไม่ต้องเปลี่ยนเอาเดิมๆไปเลยนะครับตัวนี้รถปี63นะครับหลุดจองนะครับผมเพิ่งเอาขึ้นมาจอดนะครับสวยๆงามๆนะครับผม 2,600 ชั่วโมงนะครับ เก็บสีเก็บรายละเอียดเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับเด้อ นะครับอันนี้ช่างตรวจเช็คสภาพเสร็จแล้วนะครับรอส่งมอบแล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดจองแล้วก็เพิ่นก็จะเอาไปเซ็ตให้ไหมนะครับเซ็ตให้ล้างทำความสะอาดให้นะครับผมเนาะ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ 30,000 นะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 515,000 บาทนะครับ ถูกสุดๆแล้วนะครับผมดาว 30,000 บาทนะครับ 515,000 บาทพี่น้องผ่อนงวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่กะ 102,000 บาทนะครับผมฟังบ่ผิดนะครับ 102,000 บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับผม ตัวนี้นะครับหรือว่าลูกค้าอยากผ่อนเป็นราย 6 เดือนหรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทนี่แหละพี่น้องนะครับผมสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมหรือว่าอยากได้เป็นรุ่นใหม่นะครับ SP นะครับก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรเซลล์หลักก็คือเก่านะครับ 061-073-8681 ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์หลักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ